ห้องเรียนปฐมวัย บายครูตุ๊ก
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูตุ๊กในห้องเรียนปฐมวัยบายครูตุ๊กเช่นเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยอาชีพที่เรารู้จัก เด็กๆรู้จักอาชีพอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักแต่ละอาชีพ วันนี้คุณครูก็มี เกมมาให้เด็กๆได้เล่นกัน วันนี้เราจะเล่นเกมปริศนาคำทายกันนะคะ เด็กๆ เกี่ยวกับอาชีพที่หนูรู้จักนะคะ เราเริ่มที่อาชีพแรกกันเลยนะคะ อาชีพแรกของเราก็คือมีหน้าที่ ปกป้องประเทศ อาณาเขตของชาติ กล้าหาญองอาจ รั้วของชาติเอ้ย เด็กๆคิดออกไหมคะว่าอาชีพอะไรมีหน้าที่ปกป้องประเทศของเรานั่นเอง ถ้าคิดไม่ออกเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยดีไหมคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ เห็นแล้วคุ้นๆใช่ไหมคะ อาชีพอะไร อาชีพทหารนั่นเองนะคะ อาชีพทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศของเรานั่นเอง ทหารมีความกล้าหาญองอาจนะคะ เดี๋ยวมาดูอาชีพต่อไปกันบ้าง สำหรับอาชีพที่สองนะคะ ที่คุณครูจะพานักเรียน ไปรู้จักนะคะ มาดูหน้าที่ของเขาก่อนว่า เขามีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ฉันให้ความรู้ อยู่ในโรงเรียน ฝึกเด็กอ่านเขียน ขยันเรียนเอ้ย อาชีพอะไรคะที่ให้ความรู้กับเด็กๆ อาชีพอะไรเอ่ย คิดออกไหมคะ เด็กๆคิดออกไหมคะว่าอาชีพอะไร ถ้าคิดไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยดีไหมคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ อาชีพอะไรคะ อาชีพครูนั่นเอง คุณครูมีหน้าที่ สอนหนังสือ ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้เป็นคนที่อ่านหนังสือเก่ง เขียนหนังสือเก่ง เขียนสวยนะคะ ต่อไปเด็กๆ พร้อมที่จะไปดูหรือยังคะ ว่าอาชีพต่อไปคืออาชีพอะไร ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูหน้าที่ของเขากันว่า เขาทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ เขาบอกว่าเป็นอาชีพที่ถ้าเกิดมีไฟไหม้ที่ไหนปุ๊บ ฉันจะไปหา ฉันนำน้ำมา ดับไฟทันที อาชีพอะไรคะนักเรียนที่มีหน้าที่ดับไฟ อาชีพอะไรคะ ถ้าเด็กๆรู้แล้ว เก็บไว้ในใจเดี๋ยวเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันดีไหมคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นการแต่งกายของเขาแล้วนักเรียนคิดว่าเป็นอาชีพอะไรคะ เก่งมากค่ะอาชีพพนักงานดับเพลิงนั่นเอง เด็กๆคนไหนโตขึ้นอยากเป็นพนักงานดับเพลิงบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะพนักงานดับเพลิงนะคะ จะช่วยดับไฟทุกที่ที่มีไฟไหม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพต่อไปบ้างว่าเป็นอาชีพอะไร เด็กๆพร้อมจะไปดูอาชีพต่อไปหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาค่ะ โอ้ยทำงานในนา อาสาปลูกข้าว ดูแลให้เรา มีข้าวกินเอ่ย อาชีพอะไรคะที่มีหน้าที่ ปลูกข้าวให้เรากินทุกวันนะคะ อาชีพอะไรเด็กนึกออกไหม เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยดีไหมคะ มาแล้วค่ะ อาชีพอะไรคะลูก เด็กคิดว่าเป็นอาชีพอะไร อาชีพชาวนานั่นเองเก่งมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย เดี๋ยวเรามาดูอาชีพต่อไปนะคะเด็กๆว่า เขาทำอะไรบ้าง รักษาผู้ป่วย ด้วยความห่วงใย ช่วยเหลือคนไข้ อยู่ในโรงพยาบาล อาชีพอะไรคะที่รักษาผู้ป่วย เด็กๆน่าจะคิดออกแล้วนะ อาชีพอะไรนะคะรักษาผู้ป่วย เดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันดีไหมคะว่าอาชีพอะไรที่มีหน้าที่รักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาล เก่งมากๆค่ะอาชีพ คุณหมอนั่นเอง คุณหมอมีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆโตขึ้นใครอยากเป็นคุณหมอจะต้องดูแลรักษาผู้ป่วยนะคะ อาชีพต่อไปนะคะ มีหน้าที่ของเขาคือ จับคนทำผิด ติดตามผู้ร้าย ดูแลความปลอดภัย ห่วงใยประชาชน อาชีพนี้ เหมือนจะมีเด็ก เด็กเคย เห็นมาโรงเรียนเราบ่อยๆใช่ไหมคะอาชีพอะไรคะจับคนทำผิด อาชีพอะไรคะ เก่งมากๆค่ะไปดูเฉลยกันเลยว่าเหมือนอย่างที่นักเรียนตอบไหม ว่าตรงเหมือนที่เด็กๆตอบไหมคะ ใช่แล้วค่ะอาชีพตำรวจนั่นเองนะคะอาชีพตำรวจมีหน้าที่ จับคนทำผิดนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักอาชีพนะคะหลายๆอาชีพแล้วทีนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆได้ทำใบงาน โดยให้เด็กๆได้วาดภาพอาชีพที่หนูอยากเป็น หนูอยาก โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรให้หนูวาดรูปลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมที่คุณครู แจกไปให้ในใบงานที่คุณครูแจกไปให้นะคะเด็กๆวาดภาพลงไป และอย่าลืมเขียนด้วยนะคะว่า หนูอยากเป็นอะไรนะคะวาดรูปเสร็จอย่าลืมนะคะอย่าลืมระบายสีให้สวยงาม และส่งงานมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ วาดรูปสวยๆแล้วส่งงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะ วันนี้คุณครูก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอให้เด็กๆทำงานอย่างมีความสุข นะคะ ทำงานด้วยความสุขนะคะมีความสุขและ ดูแลตัวเองด้วยนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ